รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิทซอย ยี่สิบสอง บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งหนึ่งสัปดาห์นะครับ คิดถึงคุณผู้ชมมากเลย
ค่ะ
น้องโน้ตครับ น้องโน้ตเนี่ยเป็นเภสัชกร
อืม
มีอะไรดีๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมบ้างไหมครับ
ค่ะ อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม หญิงไทยเรานะคะ เสียชีวิตจากการป่วยเป็นโรคมะเร็งปากมดลูกสูงถึงวันละ สิบสี่ คนเลยค่ะ
ยอดฮิตติดอันดับต้นๆของประเทศเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะคะ เจ้าโรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยค่ะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี นะคะ ซึ่งเชื้อตัวนี้ค่ะ ติดกันได้ง่ายมากๆ ในขณะที่มีเพศสัมพันธ์กันค่ะ แล้วก็ที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นเชื้อไวรัส
ครับ
เอช พี วี ตัวร้ายนี้นะคะ พบมากในน้องๆ วัยรุ่นวัยอ้อๆเนี่ยค่ะแค่
อืม
สิบห้าถึงสิบเก้า ปีนะคะ ก็รับเชื้อตัวนี้กันได้แล้ว
มีวิธีการป้องกันหรือว่าตรวจเช็คได้ไหมครับ
ก็ตรวจได้โดยการตรวจภายในเป็นประจำนะคะ แล้วก็สามารถป้องกันด้วยวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกค่ะ ก็ฉีดกันได้ตั้งแต่เริ่มเข้าวัยรุ่นเลยนะ
อ๋อ
แปดเก้า ปีนี้ก็ดีมากค่ะ
ดีจังเลยฮู้โล่งอกนะครับ
ค่ะ
โชคดีที่ไม่มีปากมดลูกเฮ้ยยังโล่งอกที่มีวิธีการเช็คแล้วก็ป้องกันครับ
ค่ะ
น้องๆ คุณผู้ชมของเราจะได้ปลอดภัยไงเลยครับ ถ้าอยากจะโล่งอกของเราสองคนวันนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดทุกช่วงเลยนะ รายการชูรักชูรสหลังโฆษณาครับ
สักครู่เดียวค่ะ
ต้องให้คนอื่นเขารู้ไปเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนแย่งขนาดคนอื่นเขารู้เขายังจะแย่งเลย
อ๋อ ใช่ไหม
แฟนคนแรกอวัยวะเพศค่อนข้างใหญ่ค่ะ พอมีแฟนคนที่สองเขาเขาอวัยวะเพศเล็กกว่าคนแรกค่ะ แต่หนูมีความสุขมากกว่าค่ะหนูก็เลยคิดว่ามันจะผิดปกติไหมอะค่ะ
และไม่ว่าเมื่อไหร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว